เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปที่นี่ค่ะ เป็น Lotte Outlet ไลท์ Lotte Premium Outlet นะคะทุกคน แต่ทุกคนดู รถแบบว่าต่อแถวกัน <laughs> เพื่อที่จะเข้าไปใน Outlet อะ ยาวมาก จริงๆแล้วยาวไปนู่นเลยนะ นู่นเลยนะ เดี๋ยวเรา เขาปูพาทุกคนเข้าไปดูด้านในว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างเนี่ยเห็นไหม Lotte Premium Outlet ยาวยาวเฟื้อยยาวเฟื้อยคนแน่นมากมาช้อปปิ้งกันแบบ เดือดเดือด ไปไงไปไงทีนี้เราจะเข้าไปแทรกเขาเราจะโดนเขาด่าหรือเปล่า
잠시 후
นานไงมันแอบให้แล้ว
190m 우회전입니다.
어떡하지? 아 정말. Oh my god.
어떻게 해야 되노? So we are not setting just only this way.
อ่า
어떻게 해야 돼?
เอา wait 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 โอเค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  โอเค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 โอ้ยเขาให้감사합니다 감사합니다 감사합니다 คันนู้นก็ให้감사합니다 อ่ะไปไปไปทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ และคลิปนี้ปูจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งที่เอาประเทศเกาหลีใต้จ้ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามากันที่แรกเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน sister เขามาช้อปปิ้งที่นี่ประจำนะคะ ก็เลยมาทักทายแบบพนักงานอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ปูจะพาทุกคนมาดูว่าที่ Outlet ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีสินค้าแบรนด์อะไรบ้าง แต่ปูก็ไม่ได้เจาะลึกไปในทุกๆแบรนด์นะคะ ก็ให้ทุกคนได้ดูกันแบบคร่าวๆกันแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ตอนนี้ก็เป็นฤดูร้อนไงทุกคน ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบว่า summer season เนี่ยเห็นไหม เป็นเดรสเขาจะคล้ายๆเรานะ เป็นเดรสแบบว่า ใส่สบายๆ เขาบอกว่าที่นี่ไม่มี MCM นะ outlet เนี้ย เดี๋ยวปูพาทุกคนไปดูโค้ดแล้วกัน โคชิ เอ้ย Longchamp อ่าฮะ
You know, Kochi?
Yes, from America.
Yeah.
นี่ เอ่อ อืม
You want to see? Kochi, Kenzo.
โค้ช นี่ช็อปโค้ดนะ ลด 30% อันเนี้ยสวยอยู่
Mm. Color is good.
เมื่อกี้ดูใบนี้ มันลดเท่าไหร่นะ 20% นะ เมื่อกี้ที่เขาเคาะให้อะประมาณ10,000กว่าบาททุกคน 10,000กว่าบาท เดี๋ยวเราลองดูใบเมื่อกี้ก่อน สวยเนาะ สวยไหม นี่ช็อปที่ เป็น outlet ที่เกาหลีนะคะ สวย เท่าไหร่นะคะ 300,000กว่าบาท 100,000อ๋อ 330,000 เดี๋ยวเดี๋ยว สามแสน 100,000ก็ประมาณ ยูทูบเบอร์อ่ะ คูณ 0.030 ก็เกือบหมื่น แต่สวย
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Only one.
อ๋อ only one <laughs> นี่ก็สวยอ่ะ
할인 받으셔서 30분 Korean.
อ๋อ Korea money อันนี้ก็ยังแพงอยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ just moment
할인이 많이 들어가요.
อือหือ
Finding life along the way, melodies we haven't played.
ซิสช้อปปิ้งนะคะ นี่ smart
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna
เพราะว่า ไอ้ไซส์นี้นะคะ เมื่อกี้จาก 400,000 กว่าเหลือ 20,000 เนาะก็เหลือ 200,000 200,000 วอนก็ประมาณ 3,000 บาทนะทุกคน
Good.
นะ so cute เนาะ
I can't choice.
<laughs> พอรถไฟจะมานะคะ ก็จะมีstaff เคลียร์ทางก่อน เนี่ย ให้รถไฟผ่าน เคนโซ อุ้ยลมดีมาก
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go,
อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูเสื้อให้สามีหน่อยดีกว่าแดกนะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือจะแพงกว่าเสื้อยืด 130,000แต่ไม่รู้ว่าลดเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยถาม เดี๋ยวดูพวกเสื้อเชิ้ตก่อน เชิ้ตเชิ้ตเชิ้ตนี่โปโลแบบนี้ ผ้ามันบางมากเลยทุกคน ฮะ
Oh, old man.
Yeah.
Yeah, old.
<laughs> อัน นี้
You have to buy is a young, you buy the young, look like a young girl. Is young, is old,
โอ้
old, O L D.
อันนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะทุกคน ก็มีอะไรอันนี้ Baby Kid อันนี้เป็นโซนเด็กๆนะคะทุกคน ก็จะมีของน่ารักน่ารักตะมุตะมิขาย เลโก้ ของเยอะของเยอะ New Balance
Do you like this one?
อือฮึ เพราะว่าสีน้ำเงินน่ะแฟนมีเยอะละเดี๋ยวลองดู อันนี้เหลือ 150,000 วอนน่าจะประมาณ 4,500 ได้ปะวะ โอเค
From here is Lotte.
Again อ่ะ what is it?
Golf is for men.
อันนี้ไปผู้ชายนะทุกคน
For men casual.
อ่า
Unisex casual.
อ่า
Young fashion.
อ๋อ อันนี้อายุน้อยมาทางนี้ ยังเหรอ ยัง อ่าฮะ and this one?
Golf, golf sports. Golf sportswear.
โอเคไป Which way we go?
Where do you go? Where do you want to go?
อันนี้นี่ Lotte Mall Lotte Mall
Lotte unisex.
โอเค Lotte Mart ภายในนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีไอ้ Lotte Mart ด้วย เดี๋ยวปูจะพาทุกคนเข้าไปซื้อผลไม้กับปูด้วยกัน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วไม่มีไง เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรกินอีก แล้วก็มีToys R Us นะคะ ของเล่นเด็ก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กระทะทีฟาวเครื่องใช้ไฟฟ้าทีฟาว คลิปนี้ปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ